ต่อไปเป็นข้อ เก้า นะครับ บรรจุแก๊สออกซิเจนในภาชนะที่มีปริมาตร สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร เมื่อนำไปชั่งพบว่าแก๊สมีมวล หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม อันนี้เราไม่นับรวมมวลของภาชนะนะครับ ก็จะเป็นมวลของแก๊สล้วนเลยนะครับ ภาชนะใบนี้สามารถทนความดันของแก๊สได้กี่บรรยากาศ เห็นว่าโจทย์ของเรานั้นถามหาความดันนะครับของภาชนะ ของ ที่ภาชนะสามารถทนทานได้นะครับ ความดันอยู่ที่ไหนเอ่ย ความดัน ก็ให้เราพิจารณาไปที่ ค่าคงที่ของแก๊สนะครับ จะมีหน่วยที่เกี่ยวข้องกับ ความสัมพันธ์ตามกฎแก๊สรวมคติหมดเลยนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง บรรยากาศมาแล้วนะครับ ปริมาตรก็เป็น ลูกบาศก์เดซิเมตรหรือเป็นลิตรนะฮะ ส่วนด้วยจำนวนโมลกับอุณหภูมินะ ซึ่งเป็นตัวหารนะครับ ทีนี้เราก็มาตัดทอนหน่วยเลยนะครับ จำนวนโมล แก๊สออกซิเจนนะครับ ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนนะครับว่า หนึ่งโมลของแก๊สออกซิเจนนั้นมีมวลกี่กรัม นะหนึ่งโมเลกุลออกซิเจนประกอบด้วยออกซิเจนสองอะตอมนะครับ ดังนั้น มวลโมเลกุลของเขาก็จะมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อหนึ่งโมลนะครับ ออกซิเจนมวลอะตอมสิบหก สองอะตอมก็เป็น สามสิบสอง นะครับ ตอนนี้เราสามารถตัดทอนโมลได้แล้ว นะ ก็จะเหลือเอาตัดเรื่อยไปเรื่อยๆนะครับ มวลมาเกี่ยวข้อง เราก็พบว่า เวลาเรานำแก๊สไปชั่งนะครับ ก็จะมีมวลแก๊สอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม โอเคนะครับ เราก็จะสามารถตัด หน่วยเป็นกรัมออกได้แล้วนะครับ ต่อไปครับ เราจะมองไปที่ ตัวตั้งบ้างแล้วนะฮะ ปริมาตรล่ะครับ ภาชนะของเรานั้นก็จะมีปริมาตรเท่ากับ สิบ ลูกบาศก์เดซิเมตร หรือว่า สิบ ลิตรนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ ก็ยังเหลืออุณหภูมินะฮะ อุณหภูมิก็จะมาเป็นตัวคูณเป็นตัวสุดท้ายนะครับ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส ก็คิดเป็น สามร้อย เคลวิน ดังนั้นคำตอบของเราได้แล้วครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราก็มาตัดทอนหน่วยดูก่อนนะ จำนวนโมลก็ตัดทอนโมลแล้วนะครับ มวลโมเลกุลนะครับของออกซิเจนนะครับ ของแก๊สออกซิเจนเท่ากับ สามสิบสอง กรัมต่อโมล เราก็สามารถตัดทอนหน่วยกรัมได้แล้วนะครับ ปริมาตรก็เช่นกันนะครับ อุณหภูมิก็ตัดทอนหมดแล้ว ก็คงเหลือหน่วย ของความดันนะครับ ที่ภาชนะนี้จะสามารถทนแรงดันได้นะครับ มีค่าเท่ากับ สิบสองจุด สามสอง บรรยากาศ